กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่ผมพี่ตามเองครับวันนี้ก็อยู่เกม One Piece Pirate Warriors 4 กันอีกแล้วนะครับผมใน part ที่เท่าไหร่วะ <laughs> ไปดูเราพัตตั้งก่อน1 4 5 part ที่ 7ปะ อยู่ใน part ที่ 7 นะครับผมลืมนะครับผมอยู่ใน part ที่ 7 นะครับผม โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมชื่อตอนนี้ก็ชื่อว่าจากลาชั่วนิรันดร์นิโคโลบินผู้หญิงที่นำพาความมืดนะครับผู้หญิงผู้นำพาความมืดโอเค let's go เราไปกันเลยดีกว่า
ウソップと決闘し、
หลังจากต่อสู้กับอุซป
決別を告げたルフィたちは
พวกลูฟี่ก็ได้ประกาศแยกทาง
ゴーイングメリー号を明 け渡し、
จากนั้นก็มอบ Going Merry ให้กับอุซปไป
宿屋で過ごすことになる。
แล้วก็ไปพักในโรงแรม
そこへさらに不穏な知らせが一味にもたらされ、
ที่แห่งนั้นเองทุกคนก็ได้รับรู้ข่าวอีกครั้งนั่นคือโรบินที่อยู่กับชอปเปอร์ได้หายตัวไป
チョッパーと行動を共にしていたロビンが行方不明になったのだという。
変なやつに話しかけられてい
มีคนแปลกๆมาชวนคุยแล้วก็หายตัวไปเลย
なくなっちまったんだ。
ขอโทษนะ
ごめんよ、
ฉันคาดสายตาไป
俺が目を離したから。
そんな中、
ระหว่างนั้น
突如として事件が発生。
จู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้น
ウォーターセブン市長
นายกเทศมนตรี
アイスバーグが
วอเตอร์เซเว่นไอซ์เบิร์ก
何者かの襲撃を受けたのだ。
ถูกใครบางคนลอบโจมตี
アイスバーグさんを襲った犯人の一人は
หนึ่งในคนร้ายที่จู่โจมไอซ์เบิร์กนั่นคือนิโคโรบินพรรคพวกของพวกนายไม่ใช่เหรอ
ニコ・ロビンだ。お前らの仲間だろうが。
アイスバーグの証言により、
จากปากคำของไอซ์เบิร์กโรบินได้ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่า
ロビンは暗殺未遂の容疑をかけられ、
ทุกคนถูกโจมตี
一味はガレーラカンパニーの職人たちの襲撃を受け、
โดยช่างต่อเรือจากบริษัท กาเลล่าคอมพานี
一方、
อีกด้านแฟรงกี้
フランキー一家を束ねる棟梁フランキーは、
นายช่างผู้เป็นผู้นำของตระกูลแฟรงกี้
ルフィたちに子分をやられた怒りに
ก็โกรธแค้นพวกลูฟี่ที่ทำร้ายลูกน้องเขา
一味への復讐を企てる。
จึงคิดวางแผนที่จะเอาคืนทุกคน
次こそ消してやるさ。
เจอกันครั้งต่อไปฉันจะจัดการมันเอง อู้ฮ่าฮ่าฮ่า
さすがは1 億の首。
สมกับที่มีค่าหัว100 ล้าน
なかなか骨がある。
เก่งไม่เบาเลยนี่นะ
さまざまな思惑が渦巻く中、
ท่ามกลางความคิดที่สับสนพวกลูฟี่ได้ตกลงกันว่า
ルフィたちは事件の真相をつかむべく、
จะตามหาโรบินที่หายตัวไปเพื่อตามหาความจริง
姿をくらましたロビンの行方を追うことに決める。
ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
俺は信じねえ。
ฉันไม่เชื่อหรอก
本当のことが知りてえ。
ฉันจะต้องรู้ความจริงให้ได้
ロビンを捕まえるんだ。
ไปจับตัวโรบินกันเฮ้ยไปหาตัวก็ได้จับตัวโรบิน ไปหาตัวโรบินก็ได้ไหมจับตัวโรบินก็เกินไปนะเฮ้ยลูฟี่แล้วกัน
よし、やるか。
อย่าลุกอะ ผมมีตังค์ up skill เอาดูผม up skill ไปแล้วอะตังค์หมดแล้วว่านผมก็ไปเล่นมาได้ตังค์100,000ไงเล่นหมดจนภัยอิสระ
まったく、
ให้ตายสิ
市長襲撃なんて濡れ衣もいいとこだ。
จู่ๆนายกรัฐมนตรีอะไรเนี่ย
早くロビンちゃんを見つけねえとな。
ใส่ร้ายกันชัด ต้องรีบตามหาตัวโรบินจังให้เจอ
くんくん。
ฟุดฟุดเดี๋ยวเป็นกวางไม่ใช่หมาเฮ้ย
どうしたチョッパ。
เป็นอะไรไปชบ
ロビンちゃん、
โรบินจัง โรบิน
どこにいたんだよ。
ไปอยู่ไหนมาตามหาอยู่เลยทุกคนกำลังเป็นห่วงนะ
探したんだぞ。みんな心配してる。一緒に帰ろう。
กลับไปด้วยกันเถอะ
いいえ、
ไม่แหละ
私はもう
ฉันจะไม่กลับไปอยู่กับพวกนายแล้ว
あなたたちのところへは戻らないわ。ここでお別れよ。
ขอลาที่นี่นะ
この町で。
ที่เมืองแห่งนี้
何言い出すんだよロビンちゃん。
พูดอะไรออกมาน่ะโรบินจัง
ああ、そうか、
อ๋อใช่แล้ว
新聞のことだろう。
เรื่องหนังสือพิมพ์สินะ
気にすることねえよ。
ไม่เห็นต้องสนใจเลยนี่
俺たちは誰一人信じちゃいねえし、
พวกเราไม่มีใครเชื่อหรอก
濡れ衣なんざ海賊にはよくあることだ。
โจรสลัดก็มักจะถูกใส่ร้ายบ่อยๆแล้วไม่ใช่เหรอ
そうね。
นั่นสินะ
あなたたちに
ขอโทษที่ทำให้พวกนายถูกใส่
言われのない罪をかぶせて悪かった。
ความทั้งที่ไม่ได้มีหลักฐาน
だけど
แต่ว่า
私にとっては偽りのない記事。
สำหรับฉันแล้วมันไม่ใช่ข่าวปลอม เมื่อคืนคนที่บุกรุกคฤหาสน์ของนายกรัฐมนตรีเป็นฉันเอง
昨夜市長の屋敷に侵入したのは確かに私。
え？
เอ๊ะ
私には
ฉันมีความมืดที่พวกนายไม่รู้
あなたたちの知らない闇がある。
ความมืดที่จะทำร้ายพวกนายเข้าสักวัน
闇はいつかあなたたちを滅ぼすわ。
ロビンちゃん、
โรบินจัง
何言ってんのかわからねえよ。
พูดหลอกไปมันอะเหม็นเข้าใจเลย
ロビン、
โรบิน
一緒に帰ろう。
กลับไปด้วยกันเถอะ
みんなにもよろしく伝えてね。
ฝากบอกทุกคนด้วยนะว่า ขอบค
こんな私に
ุณที่ดี
今までよくしてくれてありがとう。
กับฉันเสมอมา
さよなら。
ลาก่อนนะ
ちょっと待てよ、
เดี๋ยวก่อนสิโรบินจัง
ロビンちゃん、
เลิกเล่นสักทีสิ
冗談やめろ。
ロ
โรบิน
さっきロビンちゃんが言ったこと、
ไปบอกเรื่องที่โรบินจังพูดเมื่อกี้กับพวกลูฟี่เถอะ
ルフィたちに伝えに行くぞ。
พวกช่างของคาเรล่า
ガレーラの職人どもがうようよしてやがる。集まった方がいい。
เยอะแยะไปหมดเลย รวมกลุ่มกันไว้ดีกว่า
ロビンは
โรบินเกลียดพวกเราแล้วหรือเปล่านะ
俺たちが嫌いになったのかな。
チョッパー、
ชอปเปอร์
一つ覚えとけ。
จำไว้อย่างหนึ่งนะ ลูกผู้ชายน่ะ ต้องให้อภัยคำโกหกของผู้หญิง
女の嘘は許すのが男だ。
โอ้ย จริงเหรอ ลูกผู้ชายต้องให้อภัยกับคำโกหกของผู้หญิงน่ะ อัดพวกคนงานกอริลล่าให้ปิวแผนที่เดินเรือไงอุ้ยมีตังค์200,000นะ200,000นี่ มีตังค์อยู่200,000อัพนี่เลยไงอัพเลยอัพเลยไง อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อัพแผนที่นี่มั่งดีกว่าอันนี้คืออะไรพลังชีวิตสูงอัพเลยไง ไม่รู้ว่าอัพมั่วแผนที่นี่นะอัพเต็ม อัพมั่วอัพมั่วเพิ่มพลังโจมตีศัตรูขนาดใหญ่พลังโจมตีสูงขึ้นตามเลเวลของทักษะ อันนี้คืออะไรพลังโจมตีน้อย ป้องกันน้อย พลังกาพลังชีวิตกลางอันนี้ทักษะอันนี้คืออันนี้อัพเต็มแล้วโอเค อัพไม่ได้เงินหมดตูดว่ะ อัพนี่แล้วกัน อัพนี้มั่งดีกว่า อัพอะไรได้มั่งอ่ะอัพนี้ใช่ไหมอัพไม่ได้ขาดเหรียญอันนี้ stamina อันนี้ไม่มีตังค์ อัพนี้แล้วกัน โอเคหมดตูด อัพอะไรได้อัพไปก่อน อัพมั่วอัพมั่ว โอเคหมดตูดแล้วไป let's go อัพจนหมดตูดเลย
あいつらがアイスバーグさんを襲った一味か。
คนร้ายไอ้เบิร์กอย่างนั้นเหรอ
許さねえ。
ยกโทษให้ไม่ได้
見逃してくれる雰囲気じゃねえな。ロビンちゃんを探さなきゃいけねえのに。
นี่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  เออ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  เส้นโอ้มโนมโน
麦わらの一味め。
ปึ๊บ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 
ロビンを捕まえるんだ。何もわからねえよな。
ปึ๊ บ ดิสโตร เออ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  เออ
ロビン本人も認めてる。
อัตลิงเกอร์อันนั้น
あいつがアイスバーグを襲ったのは間違いない。
นี่นะ โรบี้ก็ยอมรับว่ายันนั่นเป็นคนทำร้ายจริง
だが、ロビンはもう一度アイスバーグを狙う。そこを捕まえるぞ。
โอเคไปบีประตูนะไปเกะกะพวกมึงอ่ะโอ้ยอย่า นี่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 แกตลิงเกอร์ หนึ่งสองสามเออเออ หนึ่งสอง
情報が街中に広がってる。むやみに動くわけにはいかねえ。
โอเคตรงนี้น่าจะโอเคละโอเคเหลือสองตัวที่กำลังวิ่งมา มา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  เออเส้นโอ้มโนมโน กัตลิง โอ้ย เออกัตลิง เออต่อยนี่แน่โอเคหมดละ
造船ドックの方はまだ静かだ。あそこで情報を集めてみよう。
หนึ่งสอง เออ โอเคไปข้างหน้า
麦わらのルフィってのはどこだ。
อะคนที่ชื่อบุฟาอยู่ที่ไหน
出てこい。
เอามาเดี๋ยวนี้ โอ้เจอแฟรงกี้ละ คูเดเบอร์โต ซูเปอร์รู้เลยนะพูดงี้ แล้วไปทางไหนวะ โอเคเจอตัวละ เออ แฟรงกี้
ウソップをやったやつか。
โอ้ยเออ เออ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 
ルフィってな、俺のせにえらく大暴れしてくれたじゃないの。
โส เออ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 
お前がフランキー。俺はお前をぶっ飛ばさねえと気が済まねえ。
เออเออเออ เฮ้ยเออ โอเค
造船ドックの方が騒がしいぞ。人を集めろ。
อืมอืม
これじゃ情報を集めるどころじゃねえ。
แบบนี้มีข้อมูลไม่พอแน่โอ้ย
ガレーラカンパニーに乗り込むしかねえか。
ไปไปเวลาแฟรงกี้กระเด็นแล้วปะ โอเคไอ้ผู้นำไอ้ผู้นำไอ้ผู้นำ
いきなり乗り込むには守りが固すぎる。騒ぎを起こして職人たちを引きつけるんだ。
1 2 3
フランキーとかいう野郎がやったみてえに目立つものを破壊すれば注意を引ける。
โอเค อ่านซับไม่ทันเลยโมแต่ตั้งใจเล่นจะทำลายเครนที่ดึงดูดความสนใจของคนงานกันล่าที่อยู่ที่สำนักงานใหญ่ โอเคต้องทำลายเครนทั้งหมดปะ โอเค เครนแรก เครนแรก
スーパー俺が。
ซุปเปอร์ คนงานกาเลล่า 2 3 1 2 3ปึ๊บปึ๊บ โอเค ลองไปทำลายเครนแรกก็เอาตรงนี้ละกันนะ มันมีจุดขึ้นในแมปอะนี่ปะเขียนนี้ปะ โอเคเครนแรกเรียบร้อย เอาไปเครน
やけに向こうが騒がしいな。
ตัวรู้ไปจังฮะฝีมือกูโมฟางเลย
麦わらの一味か。
อืม เออ
うまくいったか。
โอเคสวย
この調子で騒ぎを起こすんだ。
โอเค ลงไปตรงไหนวะ
あれがロビンちゃんの本心とは思えねえ。
บุกเข้าไปในกาเลล่าคอมพานี
もう一度会って話すんだ。
เอ้ยสวย เออ มานาบิ โอเค
正々堂々正面から突入してロビンを探せ。
ยังไม่หมดสักที เอาไปหมด
行ったそばから正面突破か。
かもじゃねえが、骨が折れそうだ。
เออ อัดคนงาน สำนักงานกระยะให้กระเด็น
作戦なんて聞いてくれないわよね。私たちだけでも
ลองไปไหนอะ
敵の注意を引きましょう。騒ぎを起こせばいいんだな。
แค่สร้างความวุ่นวายก็พอแล้วจ้ะ แต่เพื่อโรบินแล้วก็
ロビンのために俺も頑張るぞ。
ฉันก็ได้พยายามด้วยเหมือนกัน
相手してる暇はねえ。どきやがれ。道を開けろ。
เอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
また新手か。クソったれが。
นี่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 แน่ หยิบมาในตรงนี้ได้
ガレーラカンパニーってのは一体何言いやがるんだ。
โอ้ยเยอะจังอะ
俺たちが食い止めるしかね
โอเคประตูเปิดแล้ว
え。もう現行犯もクソもねえな。
โมโน
ガレーラカンパニーに侵入するぞ。
มาสู้กา โอเค อ๋อจัดฉากเลยกำลังมันเลย โอ้กำลังมันเลย
ニコ・ロビン、
นิโคลโรบิน ฉันอยากพบเธออีกครั้ง
もう一度お前に会いたかった。
ก่อนที่เธอจะทำลายล้างโลก
お前が世界を滅ぼす前に。今世界中で
ตอนนี้คนที่สามารถถอดรหัสโพลีกิฟได้ก็มีแค่เธอคนเดียว
ポーネグリフを解読できるのはお前一人。
ตัวตนเพียงหนึ่งเดียวบนโลกที่ทำให้อาวุธโบราณคืนชีพได้ก็คือเธอ
世界で唯一古代兵器を復活させれる存在がお前だ。
なぜあなたが
ทำไมนายถึงรู้เรื่องของโพเนกิฟ
ポーネグリフの存在を、それに
และยังรู้ถึงเรื่อง
兵器のことまで。
อาวุธ
俺は
ฉันมี
古代兵器プルトンの設計図を持っている。
แบบแปลนอาวุธโบราณ พลูตัน ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะร่วมมือกับเจ้าพวกนั้นโดยไม่รู้เรื่องแบบนั้น
そんなことも知らずに奴らに協力しているとは。
あなたは
นายรู้เรื่อง
私の何を知っているの。
อะไรของฉันงั้นเหรอ
世界政府の手で
รู้ไหมว่ารัฐบาลโลก
私の人生が
ทำให้ชีวิตของฉันวุ่นวายแค่ไหน
どれほど狂わされたか。
それほど嫌う政府に、
แล้วทำไมถึงช่วยเหลือ
じゃあなぜ加担する？
รัฐบาลที่เกลียดชังขนาดนั้นได้ล่ะ
全てを捨てても叶えたい
เพราะมีความปรารถนา
願いがあるから。
ที่อยากให้เป็นจริง ต่อให้ต้องทิ้งทุกอย่างไป ไงล่ะ
願い？
ความปรารถนา
お前の願いってのは？
ของเธอคืออะไร
私を除く
การที่กลุ่มหมวกฟางทั้งคนยกเว้นฉัน
麦わらの一味の6 人無事にこの島を出港すること。
ออกจากเกาะได้อย่างปลอดภัย
そのためなら兵器も呼び起こし、
ถึงกับจะปลุกอาวุธขึ้นมาเพื่อกันนั้นโลกจะเป็นยังไงก็ไม่สนหรือไง
世界がどうなろうと構わないってのか。
構わない。
ไม่สน โอ้โห ตอบ <laughs>
古代兵器プルトンの設計図、
แบบแปลนของอาวุธโบราณพลุสตัน
そのありか、
อยู่ที่ไหน คุณอาบอกมาก่อนที่จะมีคนตายมากกว่านี้ด้วยครับ
多くの犠牲が出る前にお話しください。
คุณไอซ์เบิร์ก
アイスバーグさん。
ไอซ์เบิร์กสั
な、
พวกแกเป็นคนของรัฐบาลหรอกเหรอ
お前ら政府の人間だったのか。
そう。
ใช่แล้ว
我々はサイファーポールナンバーナイン。
พวกเราคือ CP9 ภารกิจแฝงตัวเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ
潜伏など造作もない。
แต่มันไม่เหลือเวลาที่จะมา
しかしこの件に費やす時間、
เสียไปกับเรื่องนี้ได้อีกแล้ว
話を続けましょう。
มาคุยกันต่อเถอะ
設計図のありかについて、
เรื่องของที่อยู่แบบแปลน
実は我々には
ที่จริงแล้วพวกเรามีสมมุติฐาน
一つの仮説があります。
อย่างข้ออยู่ข้อหนึ่ง
思慮深いあなたは、
นายเป็นคนรอบคอบ
自分が殺される可能性を考えて、
มีความเป็นไปได้อยู่สูงที่คิด ไว้ว่าตัวเองมีโอกาสที่จะถูกฆ่า
設計図が所有者を失わないよう、
จึงฝากแบบแปลนไว้ให้ใครสักคน เพื่อไม่ให้
誰かに託した可能性が高い。
ขาดผู้ถือครอง
ここで興味深い事実がある。
ที่นี่มีเรื่องจริงที่น่าสนใจมาก
かつてこの島には、
ครั้งหนึ่งที่เกาะแห่งนี้
トムという名の
มีช่างตีเรือในตำนานที่ชื่อว่าทอม
伝説の船大工がい
เขามีศิษย์อยู่2คน
た。兄弟子はあなたで、
ศิษย์พี่ก็คือนายส่วนศิษย์น้องก็คือคนที่ชื่อว่า
弟弟子はカティ・フラムという男。
คาร์ตี้ฟูแลม ซึ่งชายคนนั้น
しかし、
น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
その男はすでに事故で死んでいる。だが弟弟子は生きていた。
ด้วยอุบัติเหตุ แต่แล้วศิษย์น้องยังมีชีวิตอยู่
フランキーと名を変えて、
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นแฟรงกี้
設計図を託した相手が
ถ้านายเอาแบบเป็น
唯一の弟弟子なら、
ฝากกับศิษย์น้องคนนั้นไว้ พวกเราก็เข้าใจได้
我々も納得できる。あくまで仮説だったが、
สุดท้ายก็เป็นแค่สมมติฐาน
あなたのその反応が、
แต่ปฏิกิริยาของนายมันฟ้องว่า
それを的中だと告げた。
พวกเราเดาถูก เอ๋
うりゃ
อย่าโรบิน
ー、ロビン、やっと見つけたぞ。
เจอตัวจนได้
邪魔を。
เกะกะ
麦わらのルフィ、
หมวกฟางลูฟี่
わざわざ罪をかぶりに来てくれた。
อุตส่าห์มารับโทษ ถึงที่ด้วยตัวเองเลยเหรอ
お前、
<laughs> แก
船大工の
พวกช่างต่อเรือนี่นะ ไม่รู้หรอกว่าไปไงมาไงแต่เอาตัวโรบินคืนมานะ
わけわかんねえが、ロビンを返せ。
悪いが我々は急いでいる。
โทษทีนะแต่ว่าเรากำลังรีบนะ
ブルーノ、
บรูโน่
相手をしろ。
จัดการให้ที
ああ。
ได้ อืม
お前邪魔するな。まだロビンとの話は終わってねえ。
เออ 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 เออ
なんでこいつらこんなに体硬えんだ。
เออ เออ
はい。
เออเอออืม
それが超人的大義六式の力だ。
เออเออเออ เออ เออ
我々 CP9 は皆会得している。
เออ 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 ทำไม ทำไม ทำไม
心
กระจอก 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 กระจอก
気が済んだか？
พอใจหรือยัง ไม่รู้ ไม่รู้ วิ่งหนีละ พวกรุจิปรากฏตัวอีกครั้ง แล้วไงมาดิโหตัดฉากเฉย
我々CP9 は
มาดิมาดิ เรา CP9 ได้รับการฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกาย
物心ついた時
และเตรียม
政府のために命を使う覚悟、
ใจใช้ชีวิตเพื่อรัฐบาล
人体の限界を超えるための訓練を受けてきた。世界政府の重要任務を任される我々と、
ตั้งแต่จำความได้ ความสามารถในการต่อสู้ของพวกเรา ที่ได้รับภารกิจสำคัญของรัฐบาลโลก
たかだか一海賊団のお前たちでは
กับพวกนายที่เป็นแค่กลุ่มโจรสลัดธรรมดา
戦闘力が違う。
มันต่างกัน
我々はこれから重要人物を探さなければ。
จากมีพวกเราต้องมาตามหาบุคคลสำคัญ
だがせっかくだ。
แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วแสดงเรื่องน่าสนุกให้ดูสุดท้ายก็แล้วกัน
最後に面白いものを見せよう。
ไม่กลัวหรอกอุ้ย รีบจังอะ
ネコネコの実、
ผลเนโกเนโก
モデルレオパルド、
รูปแบบเสือดาว
島の外まで飛べ。
บินไปถึงนอกเกาะเลย เรียบร้อยกระเด็น ไม่ให้ดูฉากกระเด็นด้วยนะเป็นภาพมาแทน <laughs> ขี้เกียจทำไปกันเถอะ
行くぞ。
ไปชิงแบบแปลนที่อยู่กับศิษย์น้องของไอซ์เบิร์ก
アイスバーグの弟弟子フランキーを、
แฟรงกี้ไม่สิ
いや、カティ・フラムの持つ設計図を奪いに。
คาตีฟูแลม จบแล้วเหรอ เอ้ย อ๋อเวลาพันด่านนานไปหน่อย เอ้ยทำไมลูฟี่ยังไม่สามคนอื่นสามแล้วอ่ะ โอ้โห โอเคน่าจบแล้วมั้ง ได้เงินมาเท่าไหร่ 132,000 เบลลี่ โอเคเงื่อนไขการปลดล็อกนิจิได้ถูกเปิดเผยแล้วสามารถตรวจสอบได้ในสมมติว่าปลดล็อกตัวละคร มีต่อตอนท้ายไหม มีไหมมีไหมบางทีอ่ะผมตัดไปผมไม่รู้นะมันมีต่อตอนท้ายอ่ะแม้ช่วง part แรกๆอ่ะอันนี้ไม่มีแล้ว <laughs> โอเคครับ part ต่อไป CP9 จู่โจมอุซบสู้ตายครับผมตอนหน้าตอนต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เย้